ย้อนยุค ย้อนพิมพ์ ย้อนแบบ หลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตาราม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมจะพามาทำความรู้จักกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะรุ่นนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะนั่นก็คือรุ่นศรัทธาบารมีนะออกตรงโดยวัดโฆสิตารามปีพ.ศ. 2562 รุ่นนี้มีวัตถุมงคลหลากหลายอย่างที่ทำออกมาโดยเฉพาะอีกหนึ่งเหรียญที่ไม่ค่อยได้มีการย้อนพิมพ์สักเท่าไหร่ถ้าผมพูดว่าเหรียญพุ่มข้าวบิน หลายๆคนอาจจะเอ๊ะเหรียญไหนนะพุ่มข้าวบินถ้าบอกว่าเหรียญแจกแม่ครัวทุกคนร้องอ๋อแน่นอนนะถ้าบอกว่าเหรียญแจกแม่ครัวหรือเหรียญใบมะยมนะทุกคนจะร้องอ๋อทันทีเลยนะครับนะนั่นก็คือนี่รูปแบบเหรียญเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่เหรียญนี้นะจะเป็นการย้อนแบบย้อนพิมพ์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาเป็นวัตถุมงคล รุ่นที่3ของหลวงพ่อนะครับนะที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามปีพ.ศ. 2521นะอันนี้นะทางวัดโฆสิตารามเขามาทำย้อนนะมาออกในปีพ.ศ. 2562 แล้วเหรียญที่ผมนำให้ดูเนี่ยเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับนะสวยงามเป็นอย่างมากอันนี้ด้านหน้าและนี่เรามาดูที่ด้านหลัง นะครับนะด้านหลังก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะที่เป็นการย้อนแบบย้อนพิมพ์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้วออกตรงโดยวัดโฆสิตารามเลยแล้วในปีพ.ศ. 2562 นะมีความสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะผมบอกเลยเพราะรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลได้ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกถึง2ท่านและเป็นครั้งสุดท้ายที่หลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้ได้ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่ออกตรงในนามวัดโฆสิตารามเพราะในปีพ.ศ. 2562 เนี่ยในช่วงเดือนธันวาเนี่ยหลวงพ่อพาท่านมรณภาพนะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายเลยที่ได้ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลมาปลุกเสกร่วมกันถึง2ท่านนะท่านที่1ก็คือหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอณปัจจุบันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่และท่านที่2ก็คือหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ณปัจจุบันนี้ท่านมรณภาพไปแล้วเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะได้รับฉายาหลายๆอย่างนะกับเหรียญรุ่นนี้นะเพราะว่านะใน ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือเหรียญแจกแม่ครัวนะเหรียญแจกแม่ครัวนะถือว่ามีพุทธคุณครบด้านเลยนะทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยนะคงกระพันชาตรีป้องกันสิ่งที่ไม่ดีแล้วหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องมหาโชคโภคทรัพย์นะครับนะนี่เลยนะเหรียญรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณครบทุกด้านจริงๆนะครับนี่เลยนะดูด้านหน้าเห็นไหมนะเราก็จะเห็นความสวยงามเลยนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะที่มีการย้อนยุคหรือย้อนแบบย้อนพิมพ์หลวงพ่อกวยชุตินทโลน้อยมากนะพิมพ์รุ่นนี้ไม่ค่อยมีการย้อนนะครับนะมีการทำมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วที่วัดโฆสิตารามนะครับนะรู้สึกว่ารุ่นสุดท้ายล่าสุดนี่ก็จะเป็นปี 62 นี่แหละแล้วก็ยังไม่มีการย้อนยุคอีกเลยนะก็มีปี 62 เป็นครั้งสุดท้ายนะที่ย้อนยุคมาเป็นรุ่นล่าสุดเลย มาเพราะหลายๆคนตอนนี้นะกำลังให้ความสนใจกับเหรียญแจกแม่ครัวเป็นอย่างมากเพราะหลายๆคนให้นิยามว่ามีแม่ครัวไว้ไม่มีอดอย่างแน่นอนนะเหรียญนี้จะโดดเด่นมากเลยนะทางด้านมหาโชคโภคทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินโชคลาภแล้วด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะมียันคู่หนึ่ง2ตัวนะที่หลายๆคนเรียกกันว่ายันกันปืนยันตัวนี้ก็จะถูกใส่ในเหรียญโล่นะในเหรียญโล่ปีพ.ศ. 2521 เหมือนกันนะครับนะสังเกตดูดีนะในปีพ.ศ. 2521 นะจะมีการสร้างวัตถุมงคลออกมาทั้งหมด3แบบก็คือโล่หลังหนุมานโล่หลังยันนะแล้วก็เหรียญแจกแม่ครัวแล้วทุกเหรียญนะจะมียันตัวนี้นะกำกับอยู่ด้านหน้านะที่หลายๆคนเรียกกันว่ายันกันปืนนะยันตัวนี้ก็จะเป็นยันแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยยันตรายใดๆทั้งปวงนะป้องกันสาตาวุธต่างๆนะแล้วก็ด้านหลังนะยันตัวนี้หลวงพ่อเคยนำไปทำ แหวนนะครับนะเคยทำไปทำเป็นตัวแหวนนะเอาไปใส่ไว้ในหัวแหวนนะครับนะด้วยนะแล้วก็มาใส่ไว้ในนี้นะในเหรียญรุ่น3ของท่านด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งยันสำคัญนะเหรียญรุ่นนี้ก็เหมือนที่ผมบอกไปว่าได้รับฉายานะมีแม่ครัวไว้ไม่มีอดนะเหรียญนี้จะโดดเด่นนะครบทุกนะบอกเลยว่าครบทุกพุทธคุณจริงๆไม่ว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีหนุนนำมหาโชคโภคทรัพย์การงานการเงินนะป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะและที่สำคัญคือเป็นการถอดแบบถอดพิมพ์นะจากพิมพ์จริงของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาทำย้อนยุคอีกหนึ่งครั้งนะเหมือนที่ผมเคยบอกไปว่าการย้อนยุควัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโลจะมี2แบบนะแบบที่1คือเป็นการย้อนแบบย้อนพิมพ์หลวงพ่อมาเลยและแบบที่2คือเป็นการนะทำพิมพ์ใหม่ขึ้นมาแต่มีรูปหลวงพ่อหรือมีลักษณะเด่นนะตัวยันเด่นๆเอกลักษณ์เด่นๆไปใส่ลงไปในเหรียญแล้วเขาก็เลยเรียกว่าวัตถุมงคลย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้วรุ่นนี้ที่ผมนำมาให้ดูคือออกตรงโดยวัดโคสิตารามถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรูปแบบวัตถุมงคลที่หลายๆคนตอนนี้กำลังให้ความสนใจนะวันนี้เราก็เลยได้เข้ามาเลยก็อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูนะดูเป็นตัวอย่างเหรียญนะดูเป็นรูปแบบในแนวทางในการเก็บนะเพราะว่าตอนนี้ผมเจอพี่ๆน้องๆนะอยู่2ประเภทนะประเภทที่1คือจะเก็บเหรียญรูปแบบที่ย้อนยุคถอดพิมพ์หลวงพ่อมาเลยนะกับอีกประเภทที่2คือเก็บหมดทุกแบบนะทั้งย้อนยุคถอดพิมพ์แล้วก็ย้อนยุครูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับนะเขาจะมีคนช่วงนี้เจอส่วนใหญ่ๆเลยนะจะมี2รูปแบบเพราะว่าจะมีคำถามเกิดขึ้นว่าเหรียญรุ่นเนี้ยที่พี่นำมาเปิดเนี่ยนะอันนี้เป็นพิมพ์ใหม่หรือว่าเป็นการถอดพิมพ์นะครับนะก็จะมีหลายๆคนถามแต่ว่าบางคนเขาบอกว่าโอ๊ยผมเก็บแบบว่าเป็นการถอดพิมพ์หลวงพ่ออย่างเดียวนะครับนะก็มีก็เอามาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านแล้วกันนะที่กำลังเก็บสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อหรือว่ากำลังจะเลือกนะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนรุ่นหนึ่งมาบูชาขึ้นคอดีแต่ยังไม่รู้ว่าจะรุ่นไหนดีนะรุ่นไหนจะเหมาะกับตัวเรารุ่นไหนจะพุทธคุณเด่นทางไหนวันนี้เราก็เลยเอาพุทธคุณนะครับนะแล้วก็รูปแบบเหรียญมาให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะ เหรียญแจกแม่ครัวย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามมีการย้อนยุคทั้งหมดแล้วกี่รุ่นที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามแล้วมีเนื้ออะไรบ้างที่จัดสร้างขึ้นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็มาตามคำขอของ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะเผอิญไปตรงกับความตั้งใจของผมที่ผมกำลังรวบรวมหาข้อมูลอยู่พอดีเลยนะผมก็เลยรีบเร่งนะอย่างสุดชีวิตเลยนะแล้วก็รีบมาทำคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับถ้าเราจะพูดถึงเหรียญแจกแม่ครัวนะเขามีชื่อเรียกอะไรบ้างเพราะบางคนบอกเฮ้ยเจอนิยามหลายคำเลยนะตั้งแต่ผมไปศึกษามาจะมีนิยามหลักๆเลยประมาณ3คำนะคำที่1ก็คือเหรียญแจกแม่ครัวนะคำที่2ก็คือเหรียญพุ่มข้าวบินและคำที่3ก็คือเหรียญใบมะยมนะครับนะเผื่อบางคนไปเจอที่ไหนนะจะได้ไม่สับสนว่าเอ้ยทำไมเขาเรียกแบบนี้แบบนี้นะเป็นคำนิยามนะที่เขาเรียกกันขึ้นมานะก็จะมีการเรียกทั้งหมด3รูปแบบในเหรียญเดียวเหรียญรุ่นนี้ที่จัดสร้างขึ้นเนี่ยครั้งแรกเลยนะที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลท่านสร้างขึ้นก็คือในปีพ.ศ. 2521นะสร้างพร้อมกับเหรียญโล่หลังหนุมานและก็เหรียญโล่หลังยันไตรสรณคมนะในปีพ.ศ. 2521 เหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญดีครบเครื่องนะทุกพุทธคุณนะทั้งนะอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์นะครับนะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะบอกง่ายๆเลยว่ามีเหรียญนี้เหรียญเดียวพุทธคุณครบทุกด้านนะครับนะสำหรับใครที่กำลังมองหาเหรียญย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลอยู่นะและกำลังสงสัยในเหรียญนี้อยู่ว่าสรุปแล้วมีการย้อนยุคทั้งหมดกี่รุ่นเรามากันที่วาระแรกเลยในการย้อนยุคครั้งแรกของเหรียญใบมะยมเหรียญพุ่มข้าวบินหรือเหรียญแจกแม่ครัวย้อนยุคครั้งแรกที่วัดโฆสิตารามจัดสร้างขึ้นนั่นก็คือปีพ.ศ. 2552 รุ่นนี้ทำออกมาทั้งหมด3เนื้อเนื้อที่1ก็คือเนื้อกระไหลทองเนื้อที่2ก็คือเนื้อทองแดงชุบกระไหลนาคและเนื้อที่3ก็คือเนื้อทองแดงรมดำนะรุ่นแรกปีพ.ศ. 2552 สร้างทั้งหมด3เนื้อวันเวลาผ่านไปอีก9ปีจนมาในปีพ.ศ. 2561 ทางวัดโฆสิตารามได้มีดำริการจัดสร้างย้อนยุคเหรียญใบมะยมเหรียญพุ่มข้าวบินหรือเหรียญแจกแม่ครัวขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งโดยครั้งนี้จัดสร้างเพียงแค่เนื้อเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเนื้อกะไหลทองนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งของหายากของนักสะสมเลยแล้วก็วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับนะจนมาถึงในปีพ.ศ. 2562 ทางวัดโฆสิตารามมีดำริในการจัดสร้างอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สร้างขึ้นมาเพียงแค่เนื้อเดียวเหมือนเดิมนั่นก็คือเนื้ออัลปาก้าในปีพ.ศ.
2562 รุ่นศรัทธาบารมีและที่สำคัญรุ่นนี้ เป็นรุ่นสุดท้ายที่มีลูกศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลได้ปลุกเสกนะพร้อมกันที่อุโบสถวัดโคสิตารามถึง2ท่านนะท่านที่1เลยนั่นก็คือหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้แล้วท่านที่2นะก็คือหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอและหลังจากนั้นมาไม่นานหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ก็ได้มรณภาพลงนะครับแล้วจนมาถึงณปัจจุบันนี้ปีพ.ศ. 2565 มีการสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาหรือยังบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่มีการสร้างเหรียญพุ่มข้าวบินเหรียญแจกแม่ครัวหรือเหรียญใบมะยมขึ้นอีกนะตอนนี้เท่ากับว่าเหรียญย้อนยุครุ่นนี้มีการย้อนยุคทั้งหมดเพียง3รุ่นเท่านั้นจำนวนการสร้างนะโอ้โหนะบอกเลยว่าน้อยมากนะเพียงแค่3รุ่นเนี่ยสำหรับว่าเป็นเหรียญที่ทันยุคหลวงพ่อนะอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ถอดแบบนะจากที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลท่านสร้างเอาไว้แล้วก็มาย้อนยุคนะครับนะไม่ได้เป็นตัวคิดค้นขึ้นมาใหม่นะเป็นการถอดแบบถอดพิมพ์หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะมาย้อนยุคเลยแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการใส่พศลงไปอะไรลงไปลักษณะของตัวเนื้อนะเพิ่มเติมเข้าไปนะก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะไปตาม แต่ละปีแต่ละปีนะที่ทางวัดดำริออกมานะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะของเหรียญใบมะยมพุ่มข้าวบินหรือว่าเหรียญแจกแม่ครัวนะครับนะว่ารายละเอียดเป็นมาเป็นไปยังไงมีการสร้างทั้งหมดเท่าไหร่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญดีที่น่าใช้นะผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญดีที่น่าใช้นะสวยงามนะพุทธคุณครบทุกด้านจริงๆนะก็เดี๋ยววันไหนผมมี ประสบการณ์นะเกี่ยวกับเหรียญพุ่มข้าวบินหรือว่าเหรียญแจกแม่ครัวหรือว่าเหรียญใบมะยมเนี่ยนะผมก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ฟังหรือว่าใครมีประสบการณ์นะเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยหรือถ้าใจร้อนทักเข้ามาหาผมได้เลยนะที่ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองนะกดเพิ่มเพื่อนนะครับนะทักข้อความนะเข้ามาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะหรือว่ามาปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมพิธีการต่างๆวิธีการบูชาวัตถุมงคลต่างๆก็สามารถนะทักเข้ามาพูดคุยได้เลยเป็นช่องทางเดียวที่ มันเร็วที่สุดนะเพราะว่าผมจะค่อนข้างจะใช้นะ Facebook นะค่อนข้างบ่อยหน่อยนะครับนะกว่าแอปพลิเคชันอื่นนะครับนะอย่างเช่นแบบพวก LINE พวกอะไรเนี้ยอาจจะล่าช้านิดนึงนะเพราะผมไม่ค่อยได้เข้าไปใช้สักเท่าไหร่นะจะใช้แต่ Facebook เป็นหลักนะถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องราวนะอยากจะพูดคุยกันนะหรือว่าอยากจะติดตามผลงานผมอีกหนึ่งช่องทางก็สามารถไปติดตามได้เพราะว่าเวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปผมจะมีไลฟ์สดที่ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองเข้าไปพูดคุยกันได้นะไปแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับนะไปบูชาวัตถุมงคลกันได้นะเป็นวัตถุมงคลที่รับประกันแท้ทุกองค์เลยพร้อมกับส่งฟรีให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยไม่ต้องไปซีเรียสเลยเรื่องค่าส่งนะผมนะส่งให้ฟรีทุกๆคนเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ